กันให้คุณแม่โดยเฉพาะเลยนะครับ
ได้ดิ
ป้ายคำว่าลดละเลิก ลดอันแรกคือลดอีโก้ ละคือละความบิดเบือน เลิกคืออะไรเลิกปากดีปากแจ๋วได้แล้ว เฮ้ยนี่ตั้งตั้งใจให้พี่หนุ่มกรรชัยชื่อน้องเพอชื่อจริงชื่อเพอเจอร์ จะให้พี่หนุ่มเอาไปประมูลและเอาเงินประมูลทั้งหมดไปให้กับการบริจาคให้กับสุนัขจรจัดแมวจรจัดเพื่อจะได้ทำบุญให้กับสัมภเวสี นะเปรตทั้งหลายแล้วก็พวกมารศาสนาครับ ตั้งใจเลยครับ
มาจากไหนครับผม
มาจากนนทบุรี
บินมาเลยเหรอฮะ
ไม่ได้บินครับขับรถมาหกร้อยกว่ากิโล ไม่ได้ขาเหยียบนะใช้หัวใจเหยียบมันใกล้หน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคนสุราษฎร์น่ารักครับผมจะบอกเลยขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณชุดนี้เนี่ยมันเป็นชุดที่คุณสามารถหาซื้อได้ที่พาหุรัตน์ แต่ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นี้ผมกำลังสื่อว่าชุดเหมือนน้องก็จริงแต่ข้างบนเหมือนแม่ฉะนั้นน้องไม่รู้เรื่องคนที่เป็นหัวทั้งหมดก็คือแม่ครับ เข้าใจไหม เนี่ย
ขอดูชุดหน่อยครับเอาป้ายลงขอดูชุดหน่อยฮะ ทำไมต้องใส่หมอนรองคอครับ
หมอลองขอน้องไม่ไหวแล้ว น้องไม่มีพลังแล้วน้องหมดพลังแล้วไม่เอาแล้ว ดูดิไอ้เหี้ยพอเอาหมอออกแม่งไม่ต้องพูดอะไรเลยแต่พอใส่ไปน้องไม่มีพลังแล้วหมดพลังแล้วโอ้น้องไม่เอาแล้วน้องไม่ไหวแล้ว หมอนี่แหละหมอกายสิทธิ์ของจริง คิดยังไงเหรอคือการเอาเด็กมาหากินไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะเด็กบางคนมีความสามารถเรื่องการร้องเพลงการแสดงหรือความสามารถด้านอื่นๆแต่การเอาน้องมาหากินในทางที่ผิดในการที่มาบิดเบือนเรื่องนี้ผมรับไม่ได้เพราะอะไรในวัยของเขาเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำการบิดเบือนขนาดนี้ฉะนั้นเด็กถ้านำมาทำงานแบบถูกต้องไม่ต้องกลัว ฝากอะไรถึงสาวกเตรียมหลักทรัพย์ให้ดีๆเพราะเวลาขึ้นศาลแล้ว ไม่มีเงินติดคุกนะครับ ผมบอกก่อนครับไม่มีเงินประกันตัวนะฮะ ออกมาได้ออกมาเถอะ เชื่อเถอะครับความจริงมันคือความจริงมันไม่มีอะไรที่เป็นอภิสิทธิ์หรอกคุณเชื่อผมนะ การเป็นพ่อแม่คนไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ลูกเราคลอดออกมาครบสามสิบสองแล้วเนี่ยเชื่อเถอะแม่คือบุญแล้วถูกหวยแล้วไม่ต้องให้เป็นลูกเทพลูกเทวดาเชื่อผมเป็นเด็กธรรมดาที่อยู่กับเพื่อนเป็นเด็กธรรมดาที่มีสัมมาคารวะอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีและเด็กควรเป็นครับแค่นี้ครับ นี่ถ้ากูเชื่อกูจะขับรถมาถึงนี่เหรอ ไม่มีทางถ้ากูเชื่อมันขับรถมาไม่ถึงหรอกจริงๆนั้นคือเราไม่เชื่อไงสุดท้ายเนี่ยผมขอบคุณนะครับ ผมสัญญากับตัวเองในการไลฟ์สดทุกครั้งว่า ผมจะยืนอยู่ข้างหลังหนุ่มกรรชัยเพราะผมคือไทยพุทธ นะครับผมทำหน้าที่นี้เรียบร้อยนะครับพี่หนุ่มครับขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณต้นอ้อขอบคุณพี่เปียกขอบคุณอี้ขอบคุณทุกคนและผมขอขอบคุณสุดท้ายนี้คือไอ้สิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่เรียกว่าคนหัวใจพุทธคืออีซ้อขยี้ข่าวครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ จิตเชื่อมอะไร
จริงๆอ่ะผมอ่ะใส่ความเชื่อมจิตจริงแต่เป็นจิตใจคนไทยหัวใจพุทธครับ
เออ
นะครับ เฮ้ยอาจารย์สวัสดีครับ ตกใจ มันมันก็อยู่ที่มาตรายี่สิบเจ็ดอ่ะมัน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 เพิ่มไม่ได้หรอก นั่นเป็นไรนะถ้าจะจับจับกูมาเถอะเพราะกูว่านะแจ้งความมากูว่ามันจะจะพร้อมอยู่แล้วมาตรายี่สิบเจ็ดพูดตังเลยยี่สิบเจ็ดเนี่ยบ้าบอก ก็จริงๆวันนี้นะจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ถ้าคุณแม่ลดละเลิก ลดอีโก้ลงลดการบิดเบือนนะละการบิดเบือนแล้วก็เลิกปากแจ๋วจะไม่มีเหตุการณ์นี้เลย นะครับคุณทำให้ ทุกทุกคนที่อยู่ที่นี่จากเป็นแค่คลองธรรมดามารวมตัวกันจนเป็นแม่น้ำและสุดท้ายณปัจจุบันมันคือทะเลละ มันไปกันใหญ่แล้วมันกว้างกันใหญ่ละ ฉะนั้นผมว่ามันควรจะหยุดและจบสักทีเถอะนะครับขอบคุณครับ